สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
หลังจากที่หากินหาอยากกินข้าวเว้นแล้ววังหนึ่งหันนี่เฮาก็สิมาเฮ็ดข้าวแลงต่อเลยเด้อค่ะเด้อสิเด็ดบักพริกจ้ำบักพริกอดจ้ำเกลือเล่นกินเล่นเนาะค่ะเนาะแขวดีๆเนาะกัดพวดพวดพวด
เบบกัดเทเลปิว
สลับปิวโอ้ยอิหยังน้อสลับปิวโอ้ย
อีหยังเทเลปิอีหยัง
สลับปี
ก็บ่ฮู้ดอกกะซั่น
โอ้ที่ว่านั่นว่านั่นนะน้องนั่นว่านะ
ที่กินในรถนั่นแหม่อีหยัง
สลับปีอีหยัง
เงือกปิ้ง
ตะลิ่งปิ้งโอ้นี่ต้มกบต้มปลาป่นเด้อค่ะบางเว้นเฮาก็มาฮอดเฮาก็มาทอดกินกับส้มบักหุ่งแล้ว
เออ
อันนี้เฮาก็สิต้มป่นกินข้าวแลงร่วมกันเนาะค่ะพี่น้อง
รักกูมา
ยายก็อาบน้ำอาบท่าแล้วก็มาเด็ดบักพริก กินข้าวแล้วกินข้าวเว้นแล้วแล้วก็กินข้าวแลงแล้วพู้นแหละจั่งสิได้ไปส่งเทื่อเดียวเลยคักหลาย
ลูกวิกลับมาอยู่เด้มาเป็นผู้ชายจ้า
ลูกวิทย์ไปไสเจ้าสิมาโอ้เจ้าสิมาแทนเจ้าสิมาล้างถ้วยแทนนะมาล้างถ้วยแทนบาววิทย์บาววิทย์บ่อยู่สำหรับคลิปนี้อาจจะมาไม่ทัน ไปสารคาม ไปเยี่ยมญาติจักวางจักข่าว
ไปบาดเกิดเมืองนอน
ไปบาดเกิดเมืองนอนไปถืออยู่ดอก จับ GPS ไปเอา <laughs> มาวางใดวางหนึ่งบ่ทันหลงทางดอกหัวพริกกวนถ้วยๆเลย ได้เวลาเพิ่มความแซ่บแกะโดยนางเอก แกะปลาแกะกบหนาวเนาะยายเลิศค่ำมาแลงมาหนาวหนาวหนาว
พี่น้องเอ้ย
มีผู้เพิ่นใจดีอยู่ท่านหนึ่งแม่ยายจะไม่กล้า
เออ
เขาว่าเขาอยากนวดตั้งแต่แอวลงไปให้สูดไปเท้าให้เจ้าผ่อนคลายเขาว่า
นะ
เห็นไปแต่ยางหยามไปตาอันนี้แหมหากเราอยู่ประเทศนอก
ตี
แต่ติดโควิดแห่งแต่บ่แม่นแห่งบ่แม่นว่าติดโควิดแห่งแต่ช่วงโควิดแห่งแต่นี่มาบ้านบ่ได้เราอยากมาแล้วว่ะ
แม่น เดี๋ยวมานวดให้ยายนะ
โอ้ยเบิ่งกระปุกปลาแดกแลบแซบไป อยากนวดให้อยากให้ผ่อนคลายแล้วว่ะคือสิดีแล้วว่ะ
แม่น
เพราะว่าเราไปกระดูกพุ่นนวดได้อยู่บ่ว่าจังซี่ว่าถามเพิ่น
เราว่าจะได้
แล้วว่าได้อยู่แล้วว่าคอยนวดนวดน้ำมันนวดผ่อนคลายนะนวดน้ำมันแม่นนวดคลายเส้น
นะ ใส่เลยบ่
ใส่เลยว่ะ
จะไปตำเอา
แล้วคอยเอากลางออก
เอาบัดนี้ตำเลย
ทอดก็กินล่ะกลางเว้นกลางทั้งแวงต้องกินแนวบักพริกแนวป่นมันสิย่อยง่าย
เอาเลยกบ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 ป้า
กบทั้งปลาลวกผักผงชูรสหรือคะน้าเม็กซิโกแจ่วโอ้ยหนาวๆจังสีจุ่มมือลงไปเลยบ่เนาะเนาะ เด้อพี่น้องเตรียมถือถ้วยข้าวมายัง ตักข้าวมายัง กินป่นกบป่นปลา ผักริมรั้ว มาก็ต้องเฮ็ดกิน
เด็ดนะ
อัน
นั่น
เออ นั่นหนาวบ่
หนาวครับ
หนาวครับ นี่ผักของเฮาเตรียมพร้อมแล้ว ผักชีลาวตาทอง คะน้าเม็กซิโกลวก ส้มผักกาดน้อย ส้มผักกาดสวนสาวเจ้ยเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> ส้มผักกาดน้อย ผักกาดเขียวน้อย นี่ ส้มผักเสี้ยนค่ะพี่น้อง กำลังส้มได้ที่เลยค่ะ โอ้ย แซ่บๆ แจ่วป่น เนี่ย เด้อพี่น้อง เตรียมมา เตรียมมา ตักถ้วยข้าวมา ป่นปลาป่นกบพี่น้อง เอหลี่ไม่ออก นี่ผักกะเดา เดี๋ยวสิลวกผักกะเดาอีกค่ะพี่น้อง ตาทองขึ้นมา สดๆ ร้อนๆ โดนแตนต่อยนำ
ตาทองปลูกบักแตง จะเหมารถ
จะเหมารถอะไรคะ
จะเหมารถเอาลูกวิทย์
โอ้
เอาบักแตงไปขายให้เนี่ย
โอ้
เสือมือสอง 20 บาท
มา เดี๋ยวเวลากินข้าวแล้ว สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
เด้อ สวัสดีครับ กินข้าววันนี้
สวัสดีครับ
มาเด้อจ้า มาเด้อ มาเด้อ
กินทุกวัน มา
กินข้าวป่นกบเด้อพี่น้องเอ้ย
ผักกะเดาก็เต็มห่อ เอ้า ผักกะเดา
เราก็เต็มกะละมัง
แม่น
เราก็เอาต้นพะนา
หนาวบ่
หนาว
ผู้ใดล่ะเก็บต้นพะนา
ต้นพะนายังวะ
นา นา
แถวดีๆ ก็กินเอา
ห่อส้มหมูสูตรตาทอง เรียบแล้วเรียบร้อย โอ้ย หนาวอยู่แต่ โอ้ย มัน
มันหนาว มันหนาวอยู่แต่ฮ้อน เออ ถอดออกซะ มันหนาวอยู่แต่ฮ้อน
มันสิไถปน อาจสิบ่โดน เพราะว่าเผากินแล้วไปประชุม
มา มา พี่น้อง มา มา เอา
ผักกะเดา ส้มผัก มีเบิดทุกอย่าง ส้มผักเสี้ยน บ่ได้ใส่บักพริกเลยตาทอง
บ่ต้องใส่
ตาเด้อ ส้มบ่ ส้มกำลังฮ้อนๆ
ก็นี่เนาะ
บ่ มันสิอยู่ใกล้ เอ้า ก็ซั่นนะ
ฟังเด้อ บ่ต้องต้องว่า
บ่ ตาทองเรากินดูแล้ว จ้า
เอาตาทอง
น่ะเห็นบ่ เดี๋ยวผักกะเดา
บ่แกะให้ยาย
น่ากะสนะ บัดกำต่อเพื่องอะนะบ่เห็น
บัดขนมเกี๊ยวกุ้งบ่มีคนแกะให้
หอบซะ
หอบเตาะเตาะโอ้
เจาะเจาะแหละ
ฮ้อนเนาะ
ฮ้อนยังวะ
ฮ้อนหยัง
ฮ้อนแฮง
หนาวหนาว อ้าว ตาทองบ่หนาว
ฮ้อนเด้อ หนาวเด้อนี่
แม่นคันคนอาบน้ำแล้วสิบ่นี่ดอก
นะ นี่บ่ได้อาบนี่ก็จังหนาว
เอ้า กระโดดอาบแต่บ่าย 2
อาบตั้งแต่บ่ายโมงกว่าๆ
อุ้ย บ่ายโมง
โมงกว่าดีว่ะ
เอาไว้ไว้ในพื้นนี่นะพี่น้องเนาะ
มาเกลือ
บ่เกลือดอก
ในขณะที่กินข้าว ถ่ายคลิปกินข้าวอยู่นี่ บ่าววิทย์กำลังเดินทางกลับจากสารคาม คงมาไม่ทันพาข้าว เพราะว่ากำลังมองคลิปก่อน เฮามีธุระ
กินกับเกลือเด้อวิทย์เด้อ
มันหมุนกินกับเกลือได้อีกนะ
ปลาทูเค็มจ่งไว้ให้อยู่
เฮ้ย หอยส้มแม่ก็ยังจ่งไว้อยู่
ปลาทูเค็มเก่าเอาบ่ล่ะตาทอง คันเฮ็ดได้ปลาทูเค็มก็สิบ่คืนฮอดปนบ่เอามาดอก
เอามาของมันเนี่ย มาแกะ
บ่เคยตลอด
มาลูกมา
มากินกับป่น
กระโดด ส้มผักบ่
ของอยู่น่ะเดียว
ส้มผักนะหนาว
โอ้ย
นี่ นี่เขาว่าหมกกบไป นี่ก็เกิดเข้าไป
เอาพ่อหายไปไส
หาพ่อหายไปไสดิ ถามหาพ่ออีกแล้ว
พ่อหายตัว
นั่นนั่น
หยัง
หอม
หยังหอมหยัง
เออ มากินละ
อ่ะ
อย่าเล่นปากแม่
โอ้ย ยังไงก็เฮ็ดอะไรดี
มักบ่าวยังให้อ้วนเลย มักบ่าวยัง
มักเดี๋ยวตัวจำน้ำหอม
เข้าใจผิด
อ๋อ
มันหอมน้ำหอมแหม
โอ้
ไม่ได้หอมน้ำหอมอะไรก็สีดเป็นเบิดปุก
โอ้ย
ยามไปตลาดไหนก็สีดำเลยแม่
บ่ว่าบ่รวย
คนมันสิหลาย
เดี๋ยวกินแต่แรกบ่รวยหอม
อ่ะ พี่น้อง ผักกะเดา กินกับหยังกะแซ่บ ว่าแต่ลวก กินผักกะเดายามใดเบาหวานขึ้นยามนั้น ต้องเอนหน้ามาอย่าเลย เพราะว่าตัวนี้จ่อหน่อย
นั่งเลย นั่ง
เออ เออ ปูสาดให้นอน
มันเย็น มันเย็น
เย็นพื้น
มันกินผักกาดดอกกับมือหนึงถือขวดนะมือหนึงหูด
สวยดีกินแล้ว
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
บ่ขมไหมผักกาดดอกตัวนี้
บ่ค่อยคุ้มแห้งดอก
ใส่เกลือกำทันที ลวก
อยากให้ตะโดยได้กินนั่นไปต่อยก็ถือไม่ยักแต่ตอดตอดแต่
ตอดแต้ง
แต่ตอด
ต้นหน้าไอ้งาน่ะมันตายต้นหน้า
เขาตัดอยู่
ผักชีลาว
ไฟหมอน
เอามาเด้อพี่น้องมาเด้อ
แต่พ่อกูว่างานนั่นต่ำๆเป็นหยังเขาบ่ต้อยบ่ต้อย
เดี๋ยวกินเกลือเด้อพี่น้องเอ้ย
บัดเดไว้ล่ะอีพ่อกู
เมืองนอกเมืองนาเนาะ
แป๊บบินวิ่งมา
คนไหนบ่ทันได้กลับบ้าน2
พอดีมับเลยมันใส่
มันไม่ไหนเราคือกินสมผักใหญ่
ไป
เรื่อยๆติดตกไป
เนาะ
เดี๋ยวไปถ่วงเล่าแม่
หัวก่อนตาสองเขาเห็นว่ามันอยู่นอกว่าเขาสิบ่ตอง
เด้อเอาอีก
นี่ยังไง
นี่แก่
เอ้ยอืม
แซ่บแซ่บ
แก่แม่ไง
แต่ตกลงมาปีใหม่นี่คือสิมีหลายอยู่เนาะกระเดาเนาะปีใหม่
นี่มันสูง
ต้องซื้อเลย
พอดี
กำลังแซ่บ
มันบ่หื้อ
แม่นมันบ่สมมันหื้อเนาะครับ
เรื่อง
ครับไอ้นี่
แม่หอนบ่
อื้อหือ
นี่นะ
เดี๋ยวเปิดเรื่องเปิดแล้วกูซักเลยพัดลม
โอ้ยเมื่อวานยังเห็นย้อนน้ำแข็งออกมาเลย
โอ้เมื่อวานนะก็เรียนน้ำแข็งเมื่อวานมื้อนี้
เรียนน้ำแข็งอยู่เบิดมื้อเบิดเว้น
เพราะว่าเปิดตั้งแต่เที่ยงเว้ยไปจนว่า2 ทุ่มก็บ่ละลาย
เปิดพัดลมทูบ่
บ่
บ่เปิดพัดลมทูดิยามสิมันยังขูออก
มาแพงนะ
คันเปิดพัดลมทูมันขูออกไว้ น้ำแข็ง2 ฟีตปีหนึ่งหลังเทื่อหนึ่ง
ปีหนึ่งเทื่อหนึ่ง
เอาซื้อรุ่นใหม่ละลายไปในโต๊ะหรือว่าวันที่ 3ซื้อเด้อ
อ๋อใช่ใช่
แซ่บแซ่บแซ่บ
AW
ก็ต้องเฮ็ดสมูแซ่บเนาะ
สูตร
ถูกต้อง
สูตรเจ้าของ
แต่พี่ยังไงมันได้จักนี่หน่วยหมอสมบูรณ์
เขาที่ละจ้ะ
คือเขาวางหนึ่งเลยมัน
อิ่มมันนะแม่นที่เขาเว้นวางบ่าย 2เกือบบ่าย 3บ่าย 3กับสมตำปลาเข็มทอด
เออแม่
ข้าวหม้อที่มันจะเทียม
แม่ไวไฟเขาเสื่อมสาย
ส่ำนี้แหละค่ะ สำหรับคลิปกินข้าวร่วมกันเนาะค่ะ ป่นกบ
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ
แซ่บแซ่บ จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เลยเด้อค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แค่นี้นะ
เยี่ยม รักนะ จุ๊บ
ผักสมปีสมป้ายเลย บานๆ เยอะแยะ